ครับหมายนาครับตรงนี้ ลอง นิวกบยางศรพิษนะครับ
ไล่กัดนะมีตัวนะกัดไม่โดน หลุดยาก
ตัวเล็กเปล่า มันกัดเหยื่อหรือกัดอะไรวะ มองไม่เห็นเหยื่อเปล่าวะ มีตัวกัดนะครับ2 ทีแล้ว แต่ไม่โดนเหยื่อนะครับ กัดแล้ว โอ้ โห ตัวจิ้วเดียว ช่อนนานะครับแป๊บหนึ่ง กัดอยู่2 ทีนะครับไม่โดนหลุดพอดี แป๊บหนึ่งนะครับผม โอ้ย นี่ครับ ทีแรกกัดอยู่2 ทีนะครับมันกัดไม่โดนเหยื่อ ครับ ช่อนนานะครับ ใส่ป๊อกเลยครับตัวนี้ครับกัดนี่ครับนิวกบยางศรพิษนะครับ สีชมพูนะครับตัวนี้ครับผม ทีแรกกัด แล้วไม่โดนเหยื่อนะครับก็ตียำๆไปนะครับเป็นหมายนานะครับ ดูเรื่องนะครับฝากไว้ด้วยนะครับนิวกบยางศรพิษสกิดเป็นตายนะครับกับช่อนนานะครับ เดี๋ยวปล่อยกลับนะครับ ตัวเล็กเกินนะครับ ไปนะครับ ฝากด้วยครับผมสุดยอดมากครับ